กาชา BleachBraveSouls 30 พฤศจิกายน 2025 เดือนนี้ collab กับ BurntheWitch นะครับ ชื่อตู้ว่า Bright นะครับ ตัวละครที่มาเป็นนินนี่กับโนเอลนะครับ คือก่อนหน้านี้ Official ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าท้ายเดือนนี้นะครับ ก็คือเป็น collab กับ BurntheWitch นะครับ คิดว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเดาว่าคงจะเป็นบูโน่กับเบลโก้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าเป็นนินนี่กับโนเอลนะครับ ซึ่ง 2 ตัวละครนี้มาแล้วนะครับในช่วงหลังครบรอบ 10 ปีนะครับ เมื่อกลางปีที่ผ่านมานะ เป็นธีมชุดว่ายน้ำนะครับ รอบนั้นก็มี 3 ตัวนะครับ มีเมซี่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าอาจจะมาบ่อยเกินนะ อยากจะให้ airtime ตัวละครอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นบรูโน่ เบลโก้ว่ากันไปนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับบรูโน่อาจจะมากลางเดือนนี้ก็ได้ อันนี้เดาๆนะครับ ซึ่งก็ชอบแหละนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มารอบนี้เป็นสีฟ้าทั้งคู่นะครับ ก็คือเป็นธาตุความเร็วและทำหน้าที่เดียวกันนะครับ ก็คือเป็นผู้สังหารควินซี่นะครับ เป็นตัวตีกิลควินซี่สีแดงนะครับ หรือว่าตีใกล้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ทั้ง 2 ตัวเลยเนี่ยจะดีมากๆนะครับ เพราะว่ามี ability ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ คุณภาพชีวิตในการเล่นเกมนี้นะครับ ในการตีกิลควินซี่มันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ และก็หลังตู้นะครับ ผมมีหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสได้ตัวละครซ้ำจะสูงมากนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยพวกตู้กาชาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีหลุดเลทแล้วนะครับ ก็คงจะได้ซ้ำแหละวันนี้นะครับ คือบางทีหลุดเลทแล้วได้ตัวละครเก่าๆที่ไม่เคยมียังดีกว่านะครับ อันนั้นคือในมุมของข้อดีของการมีหลุดเลทนะครับ มาก็ 15 นะครับ 15 ถึง 16 step ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็น่าจะไปถึงประมาณนั้นแหละ step แรก เฮ้ย เสียงแบบนี้ ไม่ใช่ เฮ้ย มาว่ะ
過去に疑問があるのかい？
จบเลยไหม
こんな傘なら悪くねえな。
เสียงผู้ชายนะครับ ถ้าบูโน่ อ่ะ บูโน่แหละ อย่างน้อยอีกหนึ่งตัวนะครับ
いつだって素敵なクリスマスを約束するわ。
โอ้โห ถ้าขึ้นซับเป็นภาษาไทยคือตัวละครเก่าแล้วนะครับ
私がいる限り、どこのどんな相手でもね。
คริสต์มาสเหมือนกันนะครับคิดแต่ว่าเป็นคริสต์มาสเก่านะ น่าจะหมดแล้วนะครับ รอบนี้ก็เป็นธีมคริสต์มาสนะครับ เอาจริงก็ไม่ได้ อะไรล่ะ เป็น นินนี่กับโอซูชินะครับโนเอลกับโอซูชิอะไรเงี้ยไม่ได้มาเดียวๆสักทีเดียว ว่ากันไปนะครับ step ที่2นะครับ step แรก เฮ้ยเสียงใช่
いいですか、お寿司ちゃん。これをツリーに飾るんですよ。
โอ้ โอ้ดีว่ะดีดีดีโอเคนะครับตัวตีปกติมาแล้วนะครับ อุ่นใจอุ่นใจ เออ โอเคนะครับตัวหน้าตู้เรามาแล้วตั้งแต่ step ที่2นะครับ ถือว่าดีนะครับ การออก5ดาวเนี่ยถือว่าดวงดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับที่เหลือก็คือจะได้ตัวหน้าตู้ไหมเท่านั้นเองเฮ้ย รัวๆนะครับโนนินนี่
あんたは楽しそうでいいわよね。
เฮ้ย เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เออ คือผม เหมือนจะไม่เชื่อนี่มันตัวใหม่นะครับก็คือครบแล้วนะครับหน้าตู้ เออ นึกว่าจะได้ลุ้นยาวๆอ้าวดีอันนี้คือดีใจนะครับเพียงแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ครบหน้าตู้ ใน3 step นะครับ อันนี้คือถือว่าดวงดีมากๆแล้วนะครับ คือจริงๆถ้าเกิดว่า เขาให้มาวันนี้สัก3ตัวใช่ไหมมันอาจจะยากกว่านี้อันนี้2ตัวก็เลยอาจจะดูง่ายนะครับแต่สำหรับผมก็คือ นี่เป็นครั้งแรกนะครับใน3 step ได้ครบหน้าตู้แล้ว ไปต่อนะครับ เดี๋ยวนะ คือต้องการซ้ำนะครับเอามาทำให้
こんな傘なら。
ตามไปนะบูโน่ เอามาเบิกเนตรให้มันเก่งขึ้นนะครับ โอ้โหนะครับ ง่ายจังวันนี้ ต่อนะครับเดี๋ยวนะ คิดก่อนอาจจะไม่ถึง15นะครับอาจจะแค่10 11ก็ได้อันนี้น่าจะเงียบนะ โอเคนะครับถือว่าวันนี้ดวงดีมากๆแล้วนะครับไม่ได้ลุ้นยาวเลย ไม่ตื่นเต้นเลย อันนี้การันตีนะครับการันตี5ดาว
いいですか、お寿司ちゃん。
โอ้
これをツリーに飾るんですよ。
แจม เดานะครับ เดาว่า ผู้เล่นอื่นๆก็น่าจะดวงดีเหมือนกันนะ เพราะว่า
こういう衣装は初めてですけど、どうでしょう？
อันนี้มีแล้ว ก็คือตอนนี้มีครบทั้งตู้แล้วนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมอาจจะคิดไปเองนะ แต่รู้สึกว่า ถ้าดวงไหนที่มันออกดีเนี่ย ผมเข้าใจว่าผู้เล่นอื่นๆก็ดวงจะ ดีคล้ายๆกันนะครับ ได้มากน้อยต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ นะ หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเงียบไปนะครับ สเต็ปที่7แล้วนะครับ ปฏิเสธ
こういう衣装は初めてですけど、
เมซี่
どうでしょう？
น่าจะ 3/5 แล้ว ข้ามไปนะครับ 8 แล้วนะครับ นินนี่อีกสักตัวนะครับ จบเลยนะครับ เก็บเพชรไว้ช่วง ท้ายปี นินนี่อีกสักตัว มา การันตีนะครับ สเต็ปที่10 เอาจริงเนี่ย มันเพียงพอแล้วนะ ในการใช้งานนะ คิดว่านะครับ แต่ว่า พอมันดวงดีเนี่ย ก็เลยเกิดความโลภ
メリークリスマス。楽しい時間にしましょう。
มีแล้วนะครับ เอาละ คิดแล้วทีนี้ คิดแล้ว ไปต่อดีไหม คือตอนนี้มัน ผมคิดว่าเพียงพอแล้ว ถ้าเกิดว่า ตีกิวไม่ผ่านเนี่ย ก็ค่อยกลับมาเปิดก็ได้นะ เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเนี่ย พอเกิด มันเป็นเหมือนเป็นตู้นี้มันดวงดีอ่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ไปต่อมันจะได้เยอะขึ้นนะครับ ทั้งๆที่จริงๆ มันก็น่าจะพอแล้วก็ได้นะครับ 11 นะ 11 มา
ここに書かれていることですか？
ไม่ใช่
内緒です。
ต้นคลิปไม่น่าบอกว่า 15 เลย ขอนินนี่อีกสักหนึ่งนะครับ เอาไปให้สุดๆไป น่าจะเงียบนะครับ โอ้โห เอาละ ถ้าเปิด 13 เนี่ยยังไงก็ต้องถึง 15 นะครับ ไปต่อนะ ด้วยความโลภนะครับ จริงๆ เอาจริง ผมหยุดตั้งแต่ ตอนนู้นเนี่ยคือคุ้มสุดแล้วนะครับ ตอนนี้พอมาถึงสเต็ปนี้มันกลายเป็นว่า ไม่ค่อยดีดีแหละ แต่ดีดูจะ ลงทุนเยอะไปหน่อยนะ
こういう衣装は初めてですけど、
ไม่ใช่ไม่ใช่
どうでしょう？
เอา จำไม่ได้นะเมซี่
労災認定バッチコイだこら。始末書2枚書いてやら。
บูโน่ สีแดงนะครับ โอเคนะครับ สเต็ปสุดท้ายนะครับ การันตีนะ อันนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าเลียนแบบนะครับ คือมันจบ มันควรจะจบตั้งแต่ 5 สเต็ปแรกแล้ว อันนั้นคือคุ้มแล้วนะครับ อันนี้คือลงทุนเยอะไป
ニニーちゃんって呼ぶなって言ってんでしょ。あたしの方が先輩なんだからね。
労災認定バッチコ。
โอ้โห บอกแล้วว่าวันนี้ได้ซ้ำเยอะ โอ้โห เฮ้ย เขายังไม่เคยมีนี่หว่า อ๋อเหรอ โอเคนะครับ อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่มา 1 ตัวนะครับ ก็ดี เอาแถมให้เลยนะ เงียบ เงียบ โอ้โห เฮ้ย มาว่ะ
労災認定バッチコイだこら。
โอ้ หมด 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 โอ้โห นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราอยากย้อนเวลานะครับ สรุปวันนี้ ครบนะ อ้าว เดี๋ยวมีกาชาฟรี นิดนึง นิดนึง กาชาฟรีวันที่ 8 แล้ว เงียบไป โอเค นะครับสรุปวันนี้ที่ได้ก็คือ คุ้มตั้งแต่3 step แรกนะครับที่เหลือเนี่ยเป็นความ ใช้คำว่าอะไรดี เป็นความไม่รู้จักพอของเรานะครับที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับการเปิดกาชา นะครับวิธีของ เกมกาชาก็ประมาณนี้แหละนะครับ เป็นนะครับขอตัวละครใหม่มา เป็น ไหนอะ ตัวแรกเป็นโนเอลเนาะ ขึ้นซ้ำไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับนี่เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้สิ โอเค นี่นะครับครบ ประมาณนี้นะครับสรุปก็ตามนั้นนะครับสรุปคือได้ครบหน้าตู้ ตั้งแต่ step ที่3นะครับ พูดอะไรหลายรอบนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับก็สำหรับเกม Bleach ก็มีแต่กาชานะช่วงนี้นะครับ นะก็ เจอกันอีกทีนะครับท้ายเดือนธันวาคมนะเสียดายอยู่เหมือนกันว่าน่าจะเก็บเพชรไว้ ไปทุ่มท้ายปีนะเพราะว่าท้ายปีมันมี ว่ะลืมนึกถึงตัว PVP นะครับตัวท้ายปีเนาะ พลาดแล้วลืมคิดน้อยไปหน่อย เจอกันอีกทีนะครับ ท้ายปีนี้นะครับก็เป็นช่วงปีใหม่นะครับ